อันนี้ฝังตะกรุดเก้าดอกนะครับ มีรายการประกวดนะหายากนะครับอันนี้เนื้อก้นคกนะครับ นี่ครับเนื้อก้นคกนะฝังตะกรุดเก้าดอกนะครับตัวนี้เป็นผ้ายันนะครับผ้ายันอันนี้อยู่ในชุดเดิมๆนะครับ นี่นะครับ ชุดเดิมๆนะ นะครับ จะมีสองแบบนะอีกแบบนึงก็จะเป็น สีแดงนะ นี่นะครับสีแดง สีแดงแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เดิมๆนะครับ สวัสดีครับผมสอนอพระเครื่องนะครับคลิปนี้มาพบกันในช่องสอนอ Channel นะครับก็จะพามาชมวัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อเพี้ยน ที่ร้านสอนอพระเครื่อง ที่ศูนย์พระเครื่องมงคลสยามพันทิพย์บางกะปิอยู่ที่ชั้นสามนะครับวันนี้ก็นำมาให้ชมหลายแบบนะมีพระเนื้อผงนะครับ มีเหรียญหล่อนะครับมีเหรียญปั๊มนะครับแล้วก็มีผ้ายัน แล้วก็มีเครื่องรางของขลังก็จะเป็นเสือโลหะนะครับไปชมในคลิปนะครับว่ามีแบบไหนบ้างนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกด กระดิ่งกดติดตามแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่องสอนอ Channel นะครับไปชมในคลิปกันเลยนะครับ ครับนี่แหละครับเป็นพระเครื่องและเครื่องรางของขลังที่อยู่ร้าน สอนอพระเครื่องนะครับที่ศูนย์พระเครื่องมงคลสยามพันทิพย์บางกะปิชั้นสามนะครับ คลิปนี้ก็ให้ชม เกี่ยวกับ มีผ้ายันนะครับแล้วก็มีรูปภาพ มีเหรียญมีผ้าเนื้อผงนะแล้วก็มี เครื่องรางของขลังก็จะเป็นเสือ กฐินสี่เก้าแล้วก็เสือเสาห้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพขาวดำปีห้าแปดนะครับนี่นะด้านหลวงพ่อนั่งเต็มองค์นะครับ เป็นภาพขาวดำนะครับ ด้านหลังก็ จะมี จีวรเกศาแล้วก็มีตะกรุดนะตะกรุดเงิน ทองแล้วก็มีรันหมายเลขด้วยหมึก นะด้วยหมึกนะครับจำนวนสร้างก็ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ นี่นะครับ นี่ที่ร้านนะครับสนใจก็เข้ามาชมได้นะครับ ก็นี้ก็จะเป็น เหรียญพระคลังมหาลาโภนะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับนี่นะ นี่เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ก็ค่อนข้างจะหายากมีรายการประกวดนะครับ แล้วก็ภาพขาวดำนี่ก็มีรายการประกวดนะครับ อันนี้ก็เป็น เหรียญนี่ครับไมคอนนะครับ ด้านหลังจะเป็น พระพิฆเนศนะครับนี่นะ เดิมๆนะมีจานหลวงพ่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสือกฐิน เสือกฐินสี่เก้านะครับ จะมี เนื้อเงินกับเนื้อทองเหลืองครับไอตัวดำๆเนี่ยมันโดนอากาศนะครับ รุ่นนี้มีเนื้อทองคำด้วยนะครับมีเนื้อทองคำด้วยนะครับที่จำนวนการสร้างนะ นี่เป็นเสือประสบการณ์อีกรุ่นนะเนื้อเงินตอนนี้ก็ ไปแตะที่ หกพัน บวกแล้วนะครับ ทองเหลืองสวยๆก็มี หกเจ็ดร้อย แล้วนะครับนี่นะ นี่เป็นเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ เดี๋ยวมาดูรายการนี้ อันนี้ก็จะเป็น นี่ฮะหมูอุดมทรัพย์นะฮะสร้างปีหกสิบนะ รุ่นสุดท้ายนะอันนี้ไปเลี่ยมนะครับ ไปเลี่ยม ให้ช่างก๊อฟเลี่ยมให้นะครับนี่นะจะมีแกะวอถอนะครับมีแกะวอถอนะมียันตรงขาหมูนะมีแกะวอถอเนี่ยตรงข้างท้องนะครับ ส่วนอีกข้างนึงก็จะมีแกะเป็นหมายเลขครับ รุ่น รุ่นนี้ก็มีสร้าง สามพัน กว่านะครับนะ เรียกหมูอุดมทรัพย์นะครับ มีรายการประกวดนะครับ แล้วนี่ก็ เป็นเสือเสาห้านะครับนะ นี่นะครับ ลักษณะเสือเต็ม เต็มเต็มตัวเลยนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับ นี่นะ เป็นรุ่นที่มีประสบการณ์นะครับรุ่นนี้นะ นี่นะครับ ก็มาดู พระเนื้อผงนะครับ อันนี้ก็ปิดตานะครับปิดตารุ่นแรกนะ อันนี้พิมพ์ใหญ่นะครับ ไม่ได้ฝังตะกรุดนะครับจะมีฝังตะกรุดเงินตะกรุดทองนะครับนี่นะ นี่พิมพ์จัมโบ้นะครับ ขนาดเท่ากับหลวงปู่โต๊ะนะครับแต่จะบาง ความหนาจะจะบางกว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่นะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้เป็นยันหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ มีรายการประกวดนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นรุ่นแรกนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะ อัคคธัมโมนะ นี่นะอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะฝังตะกรุดเงินนะมีตะกรุดทองนะมีฝังตะกรุดทองอันนี้มีจานนะ ด้านหลังจะมีคำว่า อัคคธัมโมภิกขุนะฮะวัดเกินกฐินลพบุรีนะปีสามเจ็ดนะอันนี้พิมพ์เล็กนะครับ ก็มีรายการประกวดนะครับรุ่นนี้นะ ลักษณะหลวงพ่อนั่งเต็มองค์นะครับ นี่นะฮะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ เนี่ยพิมพ์ใหญ่นะฮะ นี่จะเป็นพิมพ์ใหญ่ นี่จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ด้านหลังก็แกะเหมือนกันนะครับ ต่างกันเรื่องขนาดนะครับอันนี้ก็ มีรายการประกวดเหมือนกันนะครับโตหลวงพ่อเพียรนะอยู่ในชุดยอดนิยมชุดที่หนึ่งนะครับนี่นะ มันจะมีสีออกเข้มหน่อยก็มีนะสีขาวอันนี้องค์นี้เพิ่งได้มาใหม่นะครับ อันนี้เพิ่งได้มาใหม่ นี่นะเพิ่งได้มานะครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับนี่นะ ฝังตะกรุดนะ มีรอยจานหลวงพ่อนะครับ พระเนื้อผงองค์ต่อไปก็จะเป็นพระยอดขุนพลนะ นี่นะ อันนี้เป็นเนื้อเกสรนะครับออกสีขาวๆนะครับ นะ ของปีสี่แปดนะครับ ค่อนข้างจะหายากแล้วนะครับเรามีประสบการณ์นะครับมีรายการประกวดด้วยนะครับนี่นะครับมีรายการประกวดนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเกสรนะครับ ด้านหลังจะฝังตะกรุดนะจะฝังตะกรุดทองนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับว่าด้านหลังเป็นยังไงนะฮะ นี่นะครับ ด้านหลังจะฝังตะกรุดทองนะ นี่นะ เป็นพระยอดขุนพลนะครับหลวงพ่อเพี้ยนอัคคธัมโมนะครับ เดี๋ยวจะมีแบบไม่ฝังก็มีนะครับ ก็มีรายการประกวดด้วยนะครับ นี่นะ แล้วมาดูเนื้อว่าน เนื้อว่านก็จะเป็นนี้เป็นกล่องสีนี้นะครับ นะ นี่นะครับเนื้อว่านนะครับ จอกเข้มนะโทนเข้มน้ำตาลนะครับ ส่วนข้างใน ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับฝังตะกรุดทองนะครับ นี่นะ มีรายการประกวดเหมือนกันนะครับนี่นะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับพระยอดขุนพลนะฮะปีสี่แปดนะครับ มีประสบการณ์นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกองค์นึงครับพระเนื้อผงนะครับ นี่ครับ นี่ครับอนุสรณ์ยอดวันนะครับ นี่แหละ หนุมานครองเมืองหรือหนมโกนะครับรุ่นที่มีประสบการณ์ เอ็ม สิบหก นะยิงออกแต่ไม่โดนนะครับนี่นะครับรุ่นนี้แหละ นี่เลยนะครับหนมโกนะครับหนุมานครองเมืองนะครับเดี๋ยวมาดูข้างในนะครับว่ามันเป็นลักษณะไหนนะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ฝังตะกรุดเก้าดอกนะครับ มีรายการประกวดนะหายากนะครับอันนี้เนื้อก้นคกนะครับ นี่ครับเนื้อก้นคกนะฝังตะกรุดเก้าดอกนะครับ รุ่นประสบการณ์นะครับเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะ นะ อันนี้จะเป็นองค์เนื้อสีดำนะ เป็นเนื้อสีดำนะครับ นี่เป็นเนื้อสีดำนะครับตะกรุดทองเก้าดอกเหมือนกันนะครับนี่สีดำเข้มเลยนะครับ อันนี้ผมไปเลี่ยมมานะครับ เลี่ยมมาด้านหลังก็จะเป็นเหมือนกันนะมีเสือนะครับมีจีวรนะครับ นี่นะครับ ไปดูรายการต่อไปเป็นเนื้อโลหะนะครับ เนื้อโลหะก็ จะมี นี่ครับ รูปหล่อโบราณนะฮะ สี่เก้านะฮะรุ่นฉลองโบสถนะนี่เนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินนะครับ มีรายการประกวดแล้วนะครับรุ่นนี้นะ ของต้อหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ ที่ร้านก็มีอยู่ สองสาม องค์นะครับท่านใดสนใจก็เข้ามาชมได้นะมาดูองค์องค์จริงดีกว่าครับนะราคาเดี๋ยวมาคุยกันนะครับ คือพระสวยก็ตามสภาพนะราคานะ ก็ราคาก็ตามสภาพนะ ความสวยนะครับแล้วก็มันมีหมายเลขก็ต้องต้องถ้าหมายเลขหลัก หมายเลขต้นๆก็ราคาก็จะสูงหน่อยครับอันนี้เป็นรูปเหมือนไตรมาสห้าแปดนะครับนะ นี่นะ รูปทรงรูปแบบจะคล้ายๆอ่าสี่เจ็ดนะฮะคล้ายๆนะขนาด ใกล้ๆกับรูปเหมือนปั๊ม ไตรมาสสี่เจ็ดนะ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นเหรียญหล่อมงคลแปดเจ็ดนะฮะเนื้อเงินนะครับ นะถือว่า เป็นเหรียญหล่อรุ่นแรกๆนะครับเพราะว่ามันสร้างน้อยนะสร้างไม่มากนะครับ สร้างไม่มาก ด้านหลังด้านหน้านะฮะมาดูด้านหน้าก่อน ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ นี่ครับนี่คือด้านหน้านะครับมาดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้เป็นยันหลวงพ่อนะก็มีต่อโค้ดด้านซ้ายด้านขวามือก็จะรันเลขนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะด้านบนนี่เขียนว่าอ่าแก่กับว่ามงคลแปดเจ็ดนะ นี่นะครับ ส่วนอีกเหรียญหนึ่งจะเป็นเนื้อทองระฆังนะฮะ เนื้อทองระฆังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ย เหรียญนี้เป็นเนื้อทองระฆังครับมงคลแปดเจ็ดนะฮะ นี่นะเหลืองอลามเลยนะครับ สวยงามนะครับนี่เหลืองมากเลยนะครับ ด้านหลัง ก็เหมือนกันครับแกะเหมือนกันนะครับนี่มีต่อโค้ดนะ ด้านบนก็มีมงคลแปดเจ็ดฮะ สวยงามนะเนื้อทองระฆังนะครับ นี่ฮะ ก็มาดูอันนี้เป็นผ้ายันนะครับผ้ายันอันนี้อยู่ในชุดเดิมๆนะครับ นี่นะครับ ชุดเดิมๆนะ นะครับ จะมีสองแบบนะอีกแบบนึงก็จะเป็น สีแดงนะ นี่นะครับสีแดง สีแดงแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เดิมๆนะครับท่านใดสนใจก็เข้ามาดูที่ร้านได้นะครับ นี่นะครับ หายากนะครับนะ ไว้บูชาติดบ้านแขวนไว้ที่บ้านนะครับ อันนี้ซองเดิมๆทุกอย่างเดิมๆหมดนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับก็เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยน อัคคธัมโมนะครับ มีหลากหลายนะครับอันนี้เอามาให้ชมแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้านะครับก็จะมีมาให้ชมเรื่อยๆนะครับ ก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยครับจะได้ ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปในช่องสอนอ Channel นะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ